สำนักงานอัยการมีหน้าที่ในการคุ้มครอง สิทธิของประชาชนยังไงบ้างสำนักงานอัยการที่ สังกัดอยู่ ภายใต้การ กำกับดูแลของสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นในประเทศของเรานะครับมี หลายสำนักงานมาก แต่ละสำนักงานก็ จะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่แตกต่างกันไป ในปัจจุบันนี้การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานอัยการ ที่สังกัดสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ก็ จะมีกฎหมายหลัก มีหน้าที่ตามกฎหมายหลักก็คือ พระราชบัญญัติ องค์กรอัยการและก็พนักงานอัยการ ซึ่งกำหนดหน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุดไว้ ในขณะเดียวกันก็กำหนดหน้าที่ของพนักงานอัยการไว้ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ในทางกฎหมาย การคุ้มครองสิทธิ์ การให้คำปรึกษาตรวจร่างสัญญาให้แก่หน่วยงานของรัฐต่างๆ การให้ความร่วมมือกับหน่วยงาน อื่นๆในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะครับ ในขณะเดียวกันก็กำหนดหน้าที่ของพนักงานอัยการไว้ด้วย ในการฟ้องคดีไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา ซึ่งเราสามารถที่จะ สรุปนะครับสรุป หน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุดหรืออำนาจหน้าที่ ของพนักงานอัยการ ไว้ สามหน้าที่หลักก็คือการอำนวยความยุติธรรมในทางอาญา การรักษาผลประโยชน์ของรัฐ และการคุ้มครอง สิทธิของประชาชน ซึ่ง ในต่างจังหวัดก็จะขึ้นอยู่กับสำนักงานการจังหวัด คดี สำนักงานอัยการคดีศาลแขวงสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัว สำนักงาน อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีนะครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่า เรื่องที่ตนประสบปัญหาอยู่นั้น อยู่ในความดูแลอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานไหน ก็สามารถไปปรึกษาได้ที่สำนักงานอัยการ คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของทุกจังหวัดนะครับ